สนุกมากครับ ผมชอบที่สุดก็คือการปีนเขาไปดูพระอาทิตย์ตอนเช้าครับรองลงมาคือผมชอบกิจกรรมเมื่อคืนที่เป็นการไหว้ครูจุดเทียนครับ ส้มตำครับที่เป็น มันทอดนะครับ ได้ความรู้มากมายเลยครับ ได้รู้เกี่ยวกับบุญคุณพ่อแม่รู้ธรรมะการเกิดแก่เจ็บตายครับ
ชื่อเล่นชื่อเค้กค่ะ สนุกค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ค่ะ ฐานแรกค่ะ
ชื่อเล่นนัทครับ สนุกอยู่ครับ สองครับ ข้าวผัดครับ
ชื่อพินค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ได้เพื่อนได้มิตรภาพเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็เขาพาไปขึ้นเขาด้วยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ แต่ก็แอบเหนื่อยนิดนึง ค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ฐานที่ ชื่อว่าอะไรนะ ที่ได้เล่น XO อะค่ะ เหมือนเราได้ตอบคำถามแล้วพอถูกเราก็จะได้ไปวาง ก็เหมือนเป็นการฝึกความสามัคคีในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
วินครับ สนุกครับสนุกอยู่ อร่อยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักก็อาจจะรู้สึกแปลกๆแต่ว่าผมก็กินได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเลยครับเพราะว่าหนึ่งเราก็เป็นคนที่ค่อนข้าง friendly ด้วยครับ ฐานที่สองเนี่ยครับเพราะว่า เราก็ได้รู้ว่า มันมาได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
ชื่ออิมค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่สามค่ะ มาค่ะ
ชื่อหนุ่มครับ
ชื่อสีครับ ชื่อบุ๊คครับ
บุ๊คครับ
สนุกมากเลยครับ
สนุกครับ
สนุกมากเลยครับ ฐานสามครับฐานสามไปที่ฐาน10ใช่ครับ ผมชอบข้าวผัดครับ
เปียอะไร
ปอเปี๊ยะสด
ครับใช่ครับ
แล้วก็ผมชอบข้าวผัดแล้วก็ส้มตำครับ
มาครับ
ครับ
ประทับใจทุกคนเลยครับ
ครับ
ทุกคนเลยครับ
ครับ